ลองจินตนาการถึงคอมพิวเตอร์ที่เติบโตได้เอง ซ่อมแซมตัวเอง และกินไฟน้อยกว่าปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องสมมิตร เห็ดกำลังเปลี่ยนโลกคอมพิวเตอร์อย่างคาดไม่ถึง เส้นใยเห็ดหรือไมซีเลียม มีโครงสร้างคล้ายเครือข่ายสมอง เครือข่ายนี้ส่งสัญญาณไฟฟ้าชีวภาพ และประมวลผลข้อมูลได้เอง นักวิทยาศาสตร์พบว่าไมซีเลียมแสดงพฤติกรรมการคำนวณอนาล็อก มีการทดลองสร้างวงจรตรรกะพื้นฐานจากไมซีเลียมแล้ว มหาวิทยาลัย West of England พบว่าเห็ดหอยนางรมประมวลผลและจดจำรูปแบบ ศักยภาพนี้อาจนำไปสู่ชิปชีวภาพที่กินไฟน้อยกว่าซิลิคอน หนึ่งพัน เท่า ความสามารถปรับตัวและซ่อมแซมตัวเองคือข้อดีของสิ่งมีชีวิต หมดกังวลขยะอิเล็กทรอนิกส์ เพราะเป็นวัสดุชีวภาพย่อยสลายได้ เทคโนโลยีนี้ยังใหม่ แต่มีงานวิจัยจากทั่วโลกเร่งพัฒนา ลองคิดดูว่าในอนาคตคอมพิวเตอร์อาจปลูกได้จากเห็ดในสวนหลังบ้าน